อาฟเตอร์ช็อก เนี่ย ให้อยู่ไกลจากฐานตึกก่อนนะครับผม เวลาตึกถล่มเนี่ย มันจะไม่ได้ทิ้งตัวลงแบบนี้นะ มันไม่ได้ทิ้งตัวอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย มันจะค่อยๆทรุดตัวลงมาอย่างนี้นะครับ นะฮะ ทีนี้อย่ายืนใกล้บริเวณที่อยู่ฐานตึกรอบๆตึกให้ยืนออกมาในพื้นที่โล่งๆ หลีกเลี่ยงอะไรที่มันเป็นทรงสูงนะครับ จะเสาไฟฟ้าจะต้นเสาหรือ คานอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่พื้นที่ที่โล่งๆเอาไว้ คือแผ่นดินไหวบางจุดเนี่ยเสาบางจุดเนี่ยร้าวแล้วนะครับ สังเกตดู เสาเก่าๆหรือว่าโครงสร้างที่มันบางๆนะครับ ลองไปดูได้แต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อสถานที่แล้วกัน ตอนนี้เสาเขาร้าวแล้วนะ วันนี้วันที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับ ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับ ตอนนั้นผมทำงานอยู่บนชั้น 5 ผมนึกว่าผมเป็นเวียนหัว ความรู้สึกเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย อยู่ดีๆมันรู้สึกเวียนหัวใช่ไหมครับ สักพักหนึ่งเอ๊ะ มันเริ่มแปลกๆ เริ่มหันหน้ามองกัน สักพักหนึ่งก็ หันไปมอง สายไฟสลิงที่ห้อยหลอดไฟไว้อยู่ มันสั่นครับผม ทีนี้มันไม่ใช่แล้ว มันแผ่นดินไหวนี่หว่า สักพักหนึ่งเราก็มีสตินะครับ ตอนนี้ที่เรารู้สึกกันนะครับ ได้ประมาณ 4.4 ริกเตอร์ใช่ไหม 4.4 เนี่ยระดับ 4 เนี่ยผู้อยู่ในบ้านรู้สึกว่าของในบ้านเนี่ยสั่นไหว ก็อย่างที่บอกไปเราสังเกตเห็นว่าไอ้สายไฟหรือว่าสลิงสายไฟเนี่ยมันสั่นไหว หรือของ <coughs> หรือบางคนนั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยเก้าอี้โยกเลย อย่างนี้นะครับ ระดับ 5 รู้สึกเกือบทุกคนของในบ้านเริ่มแกว่งไกว ระดับนี้ก็คือเริ่มแรงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วนะครับ และระดับ 6 รู้สึกได้กับทุกคนของหนักในบ้านเริ่มเคลื่อนไหวอันนี้เริ่มน่ากลัวแล้ว จะระดับใดนะครับ ถ้าเรารู้สึกตัวให้เรารีบย้ายตัวเราเองออกมาจากจุดนั้นก่อนนะครับ ออกมาจากสิ่งก่อสร้างนะครับ มันอาจจะถล่ม พังลงมาได้นะครับ เพราะว่าประเทศไทยไม่ได้สร้างสิ่งก่อสร้างไว้รองรับแบบประเทศญี่ปุ่นนะครับผม บ้านเราไม่ได้มีโชคอัพ ไม่ได้มี โครงสร้างที่มันเอื้อต่อแผ่นดินไหวนะครับผม อันนี้ก็ ต้องมีมาตรการเพื่อรองรับความเสี่ยงในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะพูดตรงๆก็คือห้างสรรพสินค้านะครับ ตึกสูงคอนโดนะครับผม เพราะว่าสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วนะมาตรการต่างๆความปลอดภัยนะครับ ระดับการช่วยเหลือการอพยพผู้คนอะไรเงี้ยนะครับ การเตรียมตัวเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับผม ก็เรื่องนี้ก็ขอให้รัฐบาลออกมาอย่าง นโยบายออกมาอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ จะมี อะไรที่มันปรับได้ไหมเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับผม รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รถไฟฟ้านะครับผม สาธารณูปโภคต่างๆนะครับ โรงพยาบาล นะฮะ สถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่สำคัญจุดศูนย์รวมของผู้ป่วยอะไรแบบนี้นะครับผม ก็อนาคตก็อาจจะต้องคำนึงถึงระบบโครงสร้างในการก่อสร้างให้มากขึ้น ก็ต้องรองรับแผ่นดินไหวให้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม สิ่งแรก <coughs> คว้ามือถือก่อนเลยนะครับผม มือถือ ถ้าคนที่ต่อไปนี้เราต้องเตรียมตัวกันแล้วว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะใช่ไหมครับในกระเป๋าสักใบหนึ่งอาจจะมีถุงผ้าฉุกเฉินนะเป็นเป้หรืออะไรก็ได้นะครับใส่ power bank นะครับ มีน้ำติดขวดเล็กก็ได้เมื่อยามฉุกเฉินใช่ไหมครับ มี ไฟฉายนะครับ เอาไว้เวลาที่แบบไฟฟ้าดับลิฟต์ใช้ไม่ได้ ทีนี้เมื่อท่านติดอยู่ในตึก คอนโดที่อยู่อาศัยที่อยู่สูงหรือว่าตึกใหญ่ๆนะครับ ให้รีบออกทางบันไดหนีไฟเป็นอันดับแรกนะครับ ก็ <coughs> อย่าลืมนะมือถือต้องพูดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ประหยัดแบตไว้ ระหว่างหนีก็ถ้าเป็นไปได้ก็เอาตัวท่านรอดไว้ก่อนพอท่านมายืนอยู่บนภาคพื้นดินก็ให้เตรียมโทรศัพท์โทรหาญาติพี่น้องหน่วยกู้ภัยหน่วยฉุกเฉินนะครับหน่วยรักษาพยาบาลอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ท่านนึกขึ้นได้จะญาติ มิตรสหายอะไรก็ตามโทรเสร็จสรรพให้เรียบร้อยว่าปลอดภัยไหมก็พยายามยืนออกมา ให้อยู่ อาฟเตอร์ช็อคเนี่ย ให้อยู่ไกลจากฐานตึกก่อนนะครับผมเวลาตึกถล่มเนี่ย มันจะไม่ได้ทิ้งตัวลงแบบนี้นะมันไม่ได้ทิ้งตัวอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย มันจะค่อยๆทรุดตัวลงมาอย่างนี้นะครับ นะฮะ ทีนี้อย่ายืนใกล้บริเวณที่อยู่ฐานตึกรอบๆตึกให้ยืนออกมาในพื้นที่โล่งๆ หลีกเลี่ยงอะไรที่มันเป็นทรงสูงนะครับจะเสาไฟฟ้าจะต้นเสาหรือ คานอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่พื้นที่ที่โล่งๆเอาไว้รอสักพักหนึ่งแล้วก็บางทีอาจจะมี after shock เกิดขึ้นมาอีกทีก็ได้ให้เข้าดูศูนย์เตือนภัยพิบัติแผ่นดินไหวนะครับจะบอกได้ว่าจุดศูนย์กลางมันอยู่ที่ไหนเกิด after shock ขึ้นในจุดใดบ้างแล้วก็มันสั่นสะเทือนเคลื่อนมาถึงจุดเราแล้วประมาณกี่นาทีอะไรเงี้ยมันสามารถเช็คได้นะครับผม ก็ยังไงก็ขอให้ FC นะครับแฟนคลับประชาชนทุกคนนะครับ ที่ได้ดูคลิปนี้ได้ปลอดภัยแล้วกันนะก็รักษาตัวท่านไว้นะฮะ ขอให้ปลอดภัยครับขอบคุณครับ